ครับ สวัสดีครับ ผมวิศิษย์ ตันเปาว์นะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์บางมดเรซซิ่งแล้วก็ BRD นะครับ อ๋อประวัติปีนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีที่ 26 นะครับ ที่เราก่อตั้งขึ้นมาจากเป็น อู่รถยนต์ขึ้นมาก่อน แล้วก็มาทำเป็นแบรนด์สินค้าภายใต้แบรนด์ BRD นะครับคอนเซปต์ Racing Mania ครับ ก็เป็นความที่ เรา เห็นเพื่อนๆวิ่งแล้วก็ รถเจ้า Revo เนี่ยมันทำการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สมรรถนะช่วงล่างหรืออะไรพวกนี้มันเป็นความท้าทายมากเพราะโดยปกติแล้วที่เมืองไทยอ่ะเล่นเล่นหลากหลายประมาณนี้เราก็เลยแบบมีความ อยากที่จะแตกต่างก็เลยมาเล่นตระกูลโตโยต้าแล้วก็ส่วนหนึ่งเลยคือเพื่อนบ้านเราก็เล่นกันเยอะครับประมาณนี้
ได้ลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
ติดใจครับ <laughs> ก็คือจากตอนแรกก็เป็นรุ่น 3,000 Pro แล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็น Revo Pro ประมาณนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีเป็นพวก header intercooler นะครับ แล้วก็พวกท่อไอดีท่อไอเสียอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็หม้อน้ำอลูมิเนียม ก็เอามาใช้ของเราที่ทำให้กับลูกค้า เราก็สามารถหยิบมาใส่รถเราเลย คือไม่ได้แบบมีอะไรที่พิเศษกว่าชาวบ้าน เพราะว่าเราได้ทำการพัฒนาให้มันเรื่องการอย่าง header นะครับ เรื่องการ flow ของ ไอเสียก็มัน flow ดีอยู่แล้ว เราก็หยิบมาเลยว่าลูกค้าจะซื้อของโดยที่ สามารถซื้อของเราไปปุ๊บก็ใส่รถแข่งได้เลยประมาณนี้ครับ ไม่ต้องมีอะไรพิเศษมากมาย ได้ test ได้ลองมาแล้ว
หมดแล้ว
แล้วมันใช้ได้ดีอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ในส่วนของภายนอกก็จะมีการ ทำตามกติกานะครับ ก็คือลดน้ำหนักให้อยู่ในกติกา แล้วก็ครับช่วงล่างก็จะเป็นพวก four link แล้วก็ใส่ยางพวก drag ตาม step แล้วก็ช่วงล่างก็ทำการลดน้ำหนัก แล้วก็เครื่อง ก็มีการอัปเดตอัปเกรดต่างๆ จะเป็นลูกสูบเสื้อฝาสูบ camshaft อะไรประมาณนี้ตามสูตรที่เล่นกันประมาณนี้
ครับผม ทำไมถึงเลือกเป็นสีนี้ครับ
สีนี้ก็เป็นสีของ BRD ครับ สีน้ำเงิน BRD ประมาณนี้ แล้วชอบส่วนตัวก็เป็นสไตล์ประมาณนี้ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีการ ทำข้อเหวี่ยงตามสูตรนะครับ ว่ายืดชักขยายลูก แล้วก็ฝาสูบก็ทำตาม step ว่า ตอนนี้จะต้องไอดีเท่าไหร่ไอเสียเท่าไหร่วาล์วเป็นยังไงประมาณนี้ก็มีการอัปเดตตลอดเวลาครับ สนามหนึ่งก็อัพต่อเนื่องครับประมาณนี้
ครับผม
เทอร์โบตอนนี้ก็จะเป็นพวก TF08 ครับ
ครับ
ก็ boost ได้เยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทนครับ ฝาสูบก็เป็น เราก็ทำตามสูตรเราครับ product รอบข้างก็จะมีพวกอย่างใน ห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีพวก roll bar ตอนแรกก็จะเป็นแบบถอดได้ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบดัดไร้รอยคอดที่มันจะแข็งแรงมาก แล้วก็ เชื่อมกับติดกับ body ประมาณนี้ ส่วนของห้องเครื่องก็จะมีที่เด่นๆเลยก็จะเก็บห้องเครื่องโล่งตามสไตล์ของรถซิ่ง อุปกรณ์ที่ไม่สำคัญก็ ยกเลิกเพื่อที่ทำการลดน้ำหนักออกตัวได้ดีขึ้น เวลาล่าสุดรู้สึกว่าจะอยู่ที่ 9.4 ประมาณ 9.4 ครับผมประมาณนี้
ครับผม
ก็กลับมาแก้ไขต่อ เป้าหมายเราก็อยากได้เวลาที่ดีกว่าเดิมครับ แต่ก็ต้องวัดที่หน้างาน แล้วก็เตรียมเครื่องเตรียมอะไรสำรองไว้เยอะพอสมควรครับ ไปสนุกด้วย มีการวางแผนก็ตอนนี้กำลังทำเครื่องตัวใหม่ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเป็นการทดสอบแล้วโอเคค่อนข้างที่จะถูกใจแล้ว ก็เลยทำเครื่องตัวสำรองที่ step เท่ากัน ใส่สุดทุกรอบครับ เกียร์ระบบส่งกำลังก็ยังอยู่ในกติกานะครับ ก็ทำเกียร์ dog เฟือง dog อะไรพวกนี้ตามกติกา ในส่วนของกล่อง ECU นะครับก็จะใช้เป็นของ ECU Shop นะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่น Red Line นะครับ ตัวนี้ก็จะ โดดเด่นเรื่องการจูน ปกติโดยปกติแล้วกล่องทั่วๆไปก็จะจูนได้อยู่ประมาณ 4,000 4,500 แต่ตัวนี้สามารถจูนขึ้นไปถึง 6,000 รอบได้ เราสามารถที่จะ จูนใส่รายละเอียดตั้งแต่ 4,000 ถึง 6,000 รอบได้เต็มที่ครับ ทั้งไฟทั้งน้ำมัน ส่วนตัวครับชอบทุกจุดครับ <laughs> คือมันใส่ทำไปด้วยอารมณ์ที่เราชอบ เราก็แบบเฮ้ยอยากได้ตรงนี้นะ อยากได้ตรงนี้แล้วก็แต่งเติมเข้าไป
มีจุดไหนที่แบบยังอยากจะปรับปรุงไปอีกหน่อยฮะ
ก็คืออยากจะปรับปรุงก็คือตามกระแสครับ เผื่อว่าช่วงล่าง ที่จะอัปเดตได้ แล้วก็เครื่องยนต์อะไรประมาณนี้ก็คือทำตามกติกามีมาไง แล้วก็ทำตามกติกาขึ้นไป แล้วก็ให้มันดีกว่าเดิมครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามเชียร์ BRD ครับบางมดเรซซิ่งถึงจะเป็นน้องใหม่ของดีเซลนะครับ แต่ก็สู้สุดนะครับ ใส่เต็มทุกเกียร์แน่นอนครับผมครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยเชียร์ทีมบางมด BRD นะครับ ที่จะไป ลุยในงาน Souped Up 2025 นะครับ ในวันที่ 5 6 7 ธันวานี้ครับ เจอกันครับ สนุกแน่นอน ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ คู่แข่งที่วิ่งในรุ่นนี้ครับ เลข 8 คงไม่น่าจะยากครับ ถ้าเกิดว่าเราลงไปเดี๋ยวเจอกันครับ สนามทำแล้วด้วย เจอแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ ช่องทางติดต่อนะครับก็ 081 497 9429 นะครับ อันนี้เบอร์ตรงผม แล้วก็ Facebook วิศิษย์ตันเปานะครับ แล้วก็ BRD Official ครับ ติดต่อได้ทุกที่ในเพจนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็โปรเจกต์ปลายปีนะครับ ก็คือ ทำรถส่งเข้าประกวดในการแข่งขัน Souped Up Racing Mania ปีนี้ แล้วก็ปีหน้านะครับ พร้อมที่เจ้า Revo คันนี้ครับพร้อมซิ่งทุกรายการครับ เพราะว่าปีหน้าเราจัดเต็มแน่นอนครับ แล้วก็เตรียมเครื่องสำรอง เตรียมอุปกรณ์อัปเกรดไว้ต่างๆ ครับ เยอะพอสมควร เดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
ครับผม
product ครับพี่ product มี
product ปีหน้าก็เดี๋ยวเราจะ อัปเดตไม่ว่าจะเป็นชุดระบบส่งกำลังใหม่ หรือว่าจะเป็นพวกท่อ intake ระบบอินเตอร์คูลเลอร์อะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราเตรียมผลิตเป็นรุ่นใหม่ๆไว้ครับ ปีหน้าเจอแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ครับผม